ตอนนี้เราเดินออกมาจากซุ้มประตูทางเข้า เข้าพระธาตุนะครับเข้าพระธาตุมาตรงนี้ก็จะมาเจอ นักษัตริย์นะครับนักษัตริย์ทั้ง สิบสอง สิบสองราศีเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะฮะทั้งนักษัตริย์สิบสองราศี นักษัตริย์สิบสองราศี ที่นี่ก็จะมี เรียกว่าให้สรงน้ำนะสมน้ำนักษัตริย์สิบสองราศีนะครับพระธาตุพนมแห่งนี้นะครับ ก็จะมีการ เรียกว่าส่งส่งน้ำ ส่งน้ำนักษัตริย์นะครับเอ๊ะทำไมเราถึงต้องมาสรงน้ำ นักษัตริย์นะฮะนักษัตริย์นี่ก็จะมีอยู่สิบสองราศีนะครับสิบสองราศีครบสิบสอง สิบสองเดือนนะครับสิบสองปีถ้าหากว่าครบนักษัตริย์เนี่ยนะครับแล้วทำไมเราถึงมาสงเราสรงนักษัตริย์ก็เพื่อว่าชำระล้างนักษัตริย์ต่างๆสิ่งที่เป็นสกปรกสิ่งที่เป็นแบคทีเรียอะไรต่างๆให้ออกไปนะครับถ่ายถอนออกไปชำระล้าง และ ทำไมเราถึงต้องมาสรงน้ำเพราะว่านักษัตริย์เนี่ยเปรียบเสมือนกับตัวเราถ้าทางภาคเหนือเขาเรียกว่าเปิ้ง เปิ้งซัดนะเปิ้งซัด เปิ้งก็คือว่าเป็นการพึ่งพิงพึ่งพาพึ่งอาศัยนะครับอันเนี้ยเราก็ต้องเปิ้งอย่างเช่น เราเกิดปีอะไรปีจอปีหมูปีกุลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมามามาเปิ้งมาพึ่งพาอาศัยนักษัตริย์ของเรา เรามาสรงน้ำ ที่นักษัตริย์ก็เพื่อที่จะบูชานะบูชา บูชาแล้วก็ชำระล้างต่างๆเมื่อเราชำระล้างที่เป็นนักษัตริย์ การชำระล้างเนี่ยก็จะมีด้วยกันสามอย่างนะในเมื่อเราชำระก็ต้องชำระที่ตัวเราด้วยนะครับสามอย่างมีอะไรบ้างหนึ่งชำระล้างทางร่างกายชีวิตของคนเราอ่ะนะในแต่ละวันแต่ละวันเราก็ต้องรู้จักในการอาบน้ำชำระล้างเชื้อแบคทีเรียชำระล้าง สิ่งที่หมักหมมเหม็นอะไรต่างๆออกจากร่างกายของเรานะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่ชำระล้างไปที่ไหนใครๆก็รังเกียจเพราะมันเหม็นแม้แต่ตัวเราเองเราก็ยังรังเกียจตัวเราเองเลยเพราะมันเหม็นนะเราก็ต้องรู้จักในการชำระล้างร่างกายของเรา พอเราชำระล้าง ร่างกายแล้ว สองเราต้องชำระล้างทางความคิดของเราด้วยความคิดที่ไม่ดีความคิดที่เป็นมิจฉาความคิดที่เป็นอคติอคติคือการลำเอียงลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะพยาบาทอาฆาตไม่ชอบเขา สามลำเอียงเพราะกลัว สี่ลำเอียงเพราะหลงเราก็ต้อง ชำระล้างตัวอคติความลำเอียงของเราด้วยชำระล้างความคิดที่มันผิดนะความคิดที่เป็นมิจฉาความคิดที่ไม่ถูกต้องตามธรรมความความคิดที่ไม่ถูกต้องครรลองคองธรรมเนี่ยนะครับเราก็ต้องหมั่นชำระล้างนะเอาความคิดที่มีวิชา ชำระล้างสิ่งที่เป็นอวิชชาเอาสิ่งที่มีวิชามามาใส่ตัวเรานะ นี่คือชำระล้างทางทางร่างกายชำระล้างทางความคิดแล้วก็อย่างที่สามคือชำระล้างทางจิตวิญญาณเออแล้วทางจิตวิญญาณเราจะชำระล้างได้ยังไง ชำระล้างทางจิตวิญญาณก็หมายความว่า สิ่งที่เป็นวิบากกรรมของเราอะนะไม่ว่าชาติไหนภพไหนภพอะไรต่างๆเราก็ต้องมาชำระล้างนะครับอย่างเช่นเราเป็นคนขี้โกรธขี้โมโหขี้วินเราก็ต้องรู้จักในการชำระล้างจิตวิญญาณทางนี้ว่าเออ ในการจะชำระล้างคือยังไงเราก็ต้องหาต้นตอ คือพิจารณาผลไปหาเหตุเหตุไปหาผลนะยกตัวอย่างเราเนี่ยโมโหไปด่าเขา แค่เรื่องนิดเดียวเองเห็นไหมผลมันเกิดละเราไปหาที่เหตุดิเหตุเพราะอะไรเขาทำสิ่งนั้นน่ะไม่ตรงกับใจเราอะไรอย่างเงี้ยเราจึงเกิดโมโหเกิดโทสะเกิดความไม่พึงพอใจขึ้นมาและเราก็วีนใส่เขา ทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเราก็ต้องไปหาเหตุเออมันเป็นเพราะว่าอะไรไม่ได้ดั่งใจเราในเมื่อไม่ได้ดั่งใจเราเราจะให้ได้ดั่งใจทุกอย่างเป็นไปไม่ได้นะเราก็ต้องมีการพิจารณาแล้วก็ไถ่ถอนสิ่งที่เป็นโทสะสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรต่างๆนี่แหละ ชำระล้างทางจิตวิญญาณนะฮะชำระทางจิตวิญญาณ เมื่อกี้เราชำระล้าง นักษัตริย์แล้วเราก็ต้องชำระล้างทางจิตวิญญาณจิตวิญญาณเมื่อกี้บอกเราคือนิสัยพฤติกรรมสิ่งที่ไม่ดีอะไรต่างๆของเราให้ถอนออก ให้ถอนออกเนาะอันนี้นี่ เราก็จะครบแล้วก็ทำแล้วก็เกิดอานิสงส์ด้วยนะ ไม่งั้นแล้วก็เกิดแค่บุญก็คือว่าเออเราทำที่เนี่ยมีความสุขแต่ว่าตรงกุศลหรือว่าอานิสงส์ก็จะได้น้อยถ้าหากว่าเราทำตามที่ผมบอกนะครับว่าเออชำระล้างนักษัตริย์ประจำปีเกิดอะไรของเราแล้วเราก็รู้จักในการชำระล้างจิตใจของเราด้วยชำระล้าง ที่ตัวของเรามีมีทั้งหมดอยู่สามอย่างหนึ่งชำระล้างทางร่างกายนะร่างกายสังขารเราสองชำระล้างทางความคิดสามชำระล้างทางจิตวิญญาณอันนี้ฝากให้ข้อคิดครับต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมา สรงน้ำตามนักษัตริย์ปีเกิดเดี๋ยวอันนี้ปีม้าเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ปีแรกนะครับก็คือว่าปีฉลูเออขอโทษปีชวดนะครับปีชวดก็คือปีหนูนั่นเองไป ไปตามกัน ครับปีหนูนะครับปีหนูเราก็จะมาสรงน้ำที่ปีหนู ในนี้ทางวัดเขาเขียนว่าฟังดูก็น่ารักใครเห็นก็ทักน่ารักน่าชมแต่หนูไม่ดีเพราะเคยไปกัดจีวรพระขาดจ้ะนะ เรา เราก็จะ ขอเนาะสรงน้ำ สานุศิษย์พ่อปู่ฤาษีสมิงไพรคณะลูกพ่อพรหมเนาะและผู้มีจิตศรัทธาทุกคน เราอนุโมทนาร่วมกันนะมาสรงน้ำ ปีหนูเนาะปีหนู <coughs> สาธุ มา อันนี้ ผมขอส่งน้ำ อันนี้ของผมสาธุ อันนี้ขอส่งน้ำให้กับครอบครัวผม ต่อไปอันนี้ให้กับผู้มีจิตศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาผู้ชมคลิปทุกๆท่านนะฮะสรงน้ำหนูนะหนู ก็มีสิ่งที่ ที่ที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะครับสิ่งที่ ไม่ดีของหนูนี้คืออะไร ของที่หนูหนูข้อเสียก็คือว่าขี้ขโมยไม่พอใจก็จะเอาลูกเดียวกัดเสื้อผ้าเพื่อเอาไปทำรังนะครับอันนี้ก็คือว่า จะเอาลูกเดียวนะครับเอาลูกเดียวไม่ยอมเสียเปรียบอะไรอย่างเงี้ยนะครับหนูข้อดีของหนูก็คือหากินเก่งว่องไวทะลุทะลวงนะอ่าฉะนั้นคนเกิดปีหนูก็จะมีความกระฉับกระเฉงว่องไวอะไรต่างๆนะอ่าแต่ข้อเสียก็คือว่าจะเอาฝ่ายเดียวฉะนั้นเราต้องสมานฉันท์นะให้เขาบ้างตนเองบ้างนะให้เกิดความสมดุลกันอันนี้เราสรงน้ำนะสาธุมาสรงน้ำปีฉลูปีวัวนะครับอันนี้ ท่านก็เขียนว่าตัวโตอักโขดีแต่ตัวโตปัญญาไม่ดีชอบทำงานหนักมีเกียรติศักดิ์เป็นพระโคดมโอ้นะครับอันนี้ปีวัวนะครับเราก็ ขอ ส่งน้ำนะปีวัว ขอให้ทุกๆคนที่เกิดปีวัว มีสุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลสุขสันติสันติสุขด้วยเทินสาธุอ่ะเรามาดูข้อดีข้อเสียของปีวัวนะครับ ข้อเสียของปีวัวนี่คืออะไรก็คือว่าดื้อนะครับเราดึงทางหัววัวก็จะไปทาง ด้านหลังเรา หันมาทางขวาก็จะไปทางด้านซ้ายเนี่ยวัวนี่จะดื้อไม่ค่อยเชื่อฟังนะครับไม่ค่อยเชื่อฟัง ฉะนั้น แต่ว่ามีข้อดีของของปีวัวก็คือว่าให้นมช่วยทำงานอันนี้ก็ทำงานเก่งในการรับอาสาช่วยทำนู่นทำนี่นะครับนี่คือปีวัวนะ ปีเสือกันหรือว่าปีขาน อันนี้ก็เขียนว่ามีชื่อน่ากลัวควรทั่วแว่นแคว้นใช้แทนชื่อตัวไปทำความชั่วพาตัวอับจน แต่บางคนก็ชอบขี่หลังเสือนะครับอันนี้อ่าอันนี้เราก็ขอสรงน้ำปีเสือเนาะ อ่าก็ใครที่เกิดปีเสืออ่าก็ขอให้อ่าแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลสุขภาพแข็งแรงสุขสันติสันติสุขด้วยเทินสาธุ นะ อันนี้อ่าสำหรับคนที่เกิดปีเสือนะครับข้อเสียอ่าข้อเสียของอ่าของปีเสือหรือว่าเสือนี่ก็คือ อวดเก่งนะทะนง เก่งเกินการเนาะอันนี้เป็นข้อเสียของของคนเกิดปีเสือหรือปีเสือต่อไปข้อดีนะข้อดีของปีเสือนี่คืออะไรมีใจกล้ามีตบะนะทรงพลังทนงหยิ่งในศักดิ์ศรีของตนเองมีตบะมุ่งมั่นในการทำดีอ่าเนาะอย่างเช่นยกตัวอย่างโจร โจรปล้นที่เป็นเสือโจรที่ดีก็มีนะครับมีคุณธรรมมีสัจจะเราจึงจึงเรียกว่าเสือนะครับเสือ เช่นเสือมเหสวนเสือใบเป็นต้นถ้าไม่ดีเขาก็จะเรียกว่าหมา นะฉะนั้นเห็นไหมเสือเนี่ยมีความทนงนะทนงอะไรแต่ข้อดีก็คือว่ามีตบะมีตบะใจกล้าที่จะทะลุทะลวงที่จะทำสิ่งการต่างๆอีกอันหนึ่งเสือก็เปรียบเสมือนอารมณ์อารมณ์ที่ดุร้ายอะไรต่างๆถ้าหากว่าเราสามารถ บริหารจัดการได้โอ้ ก็จะนำพลังเนี่ยไปก่อให้เกิดความสร้างสรรค์สิ่งการต่างๆได้เยอะเลยนะได้เยอะเลยอ่ะต่อไปเรามาดูนักกษัตริย์ปีถัดไปนะฮะ นักกษัตริย์ปีถัดไปก็จะเป็นกระต่ายนะกระต่าย อ่ะ กระต่ายก็คือปีเถาะนะปีเถาะเอออ่าอย่างนี้ ลวดบอกด้วยดีกว่านะครับอ๋อปีกระต่ายนี้พระธาตุประจำปีเกิดก็คือพระธาตุแช่แห้งอยู่ที่จังหวัดน่านถ้าปีชวดปีชวดก็คืออ่าพระธาตุอ่าพระธาตุศรีจอมทองอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอจอมทองนะฮะอ่าชวดฉลูฉลูวัววัวก็คือพระธาตุลำปางหลวงนะฮะพระธาตุปีเกิดลำปางหลวงอยู่ที่จังหวัดลำปางชวดฉลูขานเสือเสือก็คืออ่าที่จังหวัดแพร่ พระธาตุช่อแฮนะฮะอันนี้กระต่ายก็คือพระธาตุประจำปีเกิดก็คือที่ พระธาตุแช่แห้งที่จังหวัดน่านนะครับ กระต่ายอ่ะนะใครที่ เกิดปีกระต่ายก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลสุขภาพแข็งแรงค้าขายดีสุขสันติสันติสุขเทินสาธุ อ่ะเรามาดูปีกระต่ายกันว่าปีกระต่ายนี้ ข้อเสียนะฮะข้อเสียกระต่ายคืออะไรกระต่ายนี่ก็จะจะมีความตื่นตูมนะตื่นตูมขี้กลัวนะครับหนีปัญหาลูกเดียวนะไม่ยอมรับปัญหานะชอบหนีปัญหานะฉะนั้นบางคนเนี่ยไม่ได้เกิดปีกระต่ายแต่ก็มีนิสัยแบบกระต่ายคือตื่นตูม ชอบหนีปัญหาไม่ไม่เผชิญไม่เผชิญความจริงกับปัญหาฉะนั้นเราต้องรู้จักในการ ยอมรับความจริง จัดการ จัดการตามความจริงนะฮะเราต้องยอมรับความจริงและเราต้องจัดการตามความจริงนะฮะบริหารตามความจริงนะฮะอันเนี้ยปัญหาต่างๆถึงจะคลี่คลายได้เราก็ไปหาเหตุหาอะไรแต่เริ่มต้นเราต้องยอมรับความจริงและบริหารตามความเป็นจริงนะ นะนะครับ กระต่ายตื่นตุ้มนี้มาแต่ข้อดีของปีกระต่ายก็ก็มีเหมือนกันก็คือรู้จักในการเอาตัวรอดเก่งนะฮะวิ่ง รวดเร็วรู้จักในการเอาตัวรอดเก่งอันนี้คือปีกระต่ายนะฮะ ต่อไปเราไปดูนักษัตริย์ปีถัดไปนะครับ ปีถัดไปก็จะเป็นปีมะโรงมะโรงหรือว่าปีพญานาคนะฮะปีพญานาค อืม ปีพญานาคนี้นะฮะ ปีพญานาคพระธาตุประจำปีเกิดก็อยู่ที่วัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ ปีมะโรงที่เขียนนี้คนทั่วถิ่นไทยมีใจหวาดกลัวต่อพิษชั่วร้ายไม่กล้ากำกลายเพราะเกิดกลัวตายแต่งูไม่เคยกัดลิ้นตัวเองงูแลบลิ้นฮะแต่ไม่เคยกัดลิ้นตัวเองนะครับอันนี้ปีมะโรงนะอ่ะเรามาสรงน้ำปีมะโรงนะใครที่เกิดปีมะโรงก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลสุขภาพแข็งแรงค้าขายดีสุขสันติสุขสันติสันติสุขเทินสาธุ นะเรามาดูข้อดีข้อเสีย ของปีมะโรงกันครับมะโรงก็คือปีพญานาคหรือ บางคนก็จะเรียกว่าปีงูใหญ่งูใหญ่กับงูเล็กอะไรอย่างนี้นะครับ งูใหญ่ พญานาคข้อข้อเสียก็คือมีพิษแต่วางตัวเป็นผู้ใหญ่มีโทสะควบคุมไม่ได้นะฮะอันเนี้ยนะครับ ควบคุมโทสะนี่ยากนะถ้าเราเปรียบเทียบทางจีนก็คือมังกรนั่นเองนะมังกร มังกรพญานาคพญานาคเนี่ยก็มีพญานาคบนฟ้า พญานาคบนดินแล้วก็พญานาคใต้ดินนะบนฟ้าบนฟ้าก็คือให้น้ำเป็นสายฝนนะครับบนดินก็ไปตามดินก็คือว่าล่อแม่น้ำสายน้ำลำธารอะไรต่างๆเป็นพลังให้น้ำต่อไป ใต้แล้วก็คือเมืองบาดาลน้ำใต้บาดาลนะพญานาคก็จะมีอยู่สาม สาม สามอย่างสามชั้นสามภูมิภพภูมินี้นะครับ เรามาดู ข้อข้อดีของพญานาคก็คือให้น้ำดูแลน้ำปกป้องน้ำส่งน้ำเลี้ยงดูชาวประชาให้ความเจริญแก่ แก่ประชาชนเห็นไหมต้นไม้ถ้าหากว่าขาดน้ำต้นไม้นั้นก็จะเหี่ยวแห้งคนถ้าขาดน้ำน้ำก็คือความเจริญอันนี้ก็จะอับเฉาเหี่ยวแห้งลันทด กับชีวิตตนเองฉะนั้น เราไหว้องค์พ่อพญานาคเพื่อขอน้ำน้ำก็เปรียบเสมือนกับความเจริญชีวิตของเราถ้ามีความเจริญเราก็จะมีความสดชื่นเบิกบานแจ่มใสอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะต่อไปเราเรามาดูปีถัดไปนะครับที่พระธาตุพนมแห่งนี้ นักษัตริย์ งูใหญ่ต่อไปต้องเป็นงูเล็กแน่นอนนะงูเล็กอันนี้ มาที่พระธาตุนะพระธาตุพนมนะเรามาด้านหน้าก็จะมีพระธาตุสิบสองราศีไม่ใช่สิบสองนักษัตริย์สิบสองราศีนะเรามาแล้วก็อย่าลืมมาส่งน้ำส่งน้ำ แล้วก็ตามที่ผมว่านะชำระมาชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีอะไรต่างๆนะ <coughs> อันนี้ก็เป็นปีงูนะ ปีงู ปีงูอันนี้เป็นงูเล็กปีมะเสงนะงูเล็กปีมะเสงงูเล็กนี้ ถ้าพระธาตุประจำปีเกิดก็จะอยู่ที่ วัดเจ็ดยอด จังหวัดเชียงใหม่นะวัดเจ็ดยอดนะฮะ อันนี้เขียนไว้อย่างนี้นะครับว่าไม่ทำร้ายเด็กเพราะพิษไม่มีชอบที่ลุ่มดอนเพราะจรสบายแต่คนทั้งหลายไม่วายหวาดกลัว <laughs> งูเล็กอ่ะเรามาส่งน้ำ ส่งน้ำท่านนะครับ สาธุอ่าคนที่เกิดปีมะเสงงูเล็กอ่าขอให้ แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลสุขภาพแข็งแรงค้าขายดีสุขสันติสันติสุขเทินสาธุ นะ เราก็มาดูข้อดีข้อเสียของอ่าคนที่เกิดเกิด ปีงูเล็กดูนะครับงูเล็กนะครับมะเสง ข้อเสียก็คือราคะสมสู่ไปทั่วแล้วก็มีความอาฆาตแค้นพยาบาทนะงูเนี่ย เคยมีหลายคนนะที่บอกว่าเออถ้าตีงูไม่ตายเขาก็จะไปฉกไปอะไรต่างๆงูนี่จะมีความอาฆาตแค้นพยาบาทเยอะนะครับ อาฆาตแค้นพยาบาทเยอะยังไงถึงขนาดที่ว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่ผลิตพิษไปทำร้ายคนอื่นได้ดูดิครับว่าแรงแห่งความอาฆาตพยาบาทมีมากขนาดไหนฉะนั้นชีวิตของเราอ่ะชีวิตของเราบางคนก็มีพิษเหมือนกับงูก็คือว่ามีวิชามีวิชาเอาวิชาเนี่ยไปทำร้ายคนอื่นใช่ไหมแทนที่จะเอาไปช่วยเหลือกันกับว่าไปทำร้ายก็เหมือนกับงูเนี่ยที่มีพิษเอาไปทำร้ายแต่บางคนถ้าหากว่ามีวิชาความรู้แล้วเอาไปช่วยเหลือคนอื่นเขาเรียกว่าเป็นเซรุ่มนะเอาไปช่วยเหลือคนอื่นอ่าเนี่ยฉะนั้นเราต้องผลิตเซรุ่มเอาไว้ช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ข้อข้อดีของของมะเสงงูเล็กก็คือกำจัดสิ่งที่ไม่ดีนะก็คือหนูนั่นเอง นะงูเนี่ยช่วยกำจัดหนูนะฮะอันนี้ อันนี้ข้อดีอ่ะต่อไปเราไป พระธาตุประจำปีเกิดปีถัดไปนะปีถัดไปเป็นปีเกี่ยวกับปีอะไรอ๋อเป็นปีม้าเห็นไหมครับ อ่าปีม้า อ่าปีม้านี้ นะครับปีม้าพระธาตุประจำปีเกิดอยู่ที่ไหนโอ้อันนี้อยู่ต่างประเทศเลยครับอยู่ที่ประเทศเมียนมาพม่าข้างๆข้างๆของเรานั่นเองนะพระธาตุเจดีย์ชเวดากองนะครับปีม้าหรือปีมะเมียอันนี้เขียนว่าเป็นชาติอาชา กายางามพีเวลาย่างท่าทางสวยดีคนทั่วปัตภีชมว่างดงามนะช้างเอ่อขอโทษม้าม้าที่ในจีนที่ในสามก๊กก็คือม้าเซ็กเทาโอ้อันนี้นี่อ่าเป็นม้าเนื้อดีนะครับเนื้อดีแต่ก็พยศใครอ่าใครจะเป็นเจ้าของต้องอ่าต้องต้องปราบนะปราบม้าอ่าให้จากการพยศก่อนนะครับอันนี้เราก็จะมาสรงน้ำกันนะมาสรงน้ำ สาธุ ใครที่เกิดปี มะมะเมียนี้ปีมาก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลสุขภาพแข็งแรงค้าขายดีสุขสันติสันติสุขเทินสาธุ นะ ต่อไปเรามาดูข้อดีข้อเสียของปีม้าข้อเสียของปีม้าก็คือทนง ตะเลิดนะตะเลิดไวพูดง่ายทนงกับตะเลิดไว ม้าเนี่ยจะทนงทนงยิ่งในศักดิ์ศรีตนเองนะฮะ ศักดิ์ศรีตนเอง ตะเลิดไวเห็นไหมม้านี่ก็จะ พออะไรกระทบหน่อยก็จะวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยเขาเรียกว่าตะเลิดไวเหมือนกับคนเราเหมือนกันได้ข่าวข่าวที่อะไรบางอย่างก็จะตะเลิดนะไม่ฟังดีให้ให้ครบให้ชัดนะครับ ข้อข้อเสีย ข้อเสียของม้านี่ไปนะต่อไปข้อดีม้านี่ก็จะแข็งแรงเดินทางไกลได้อดทนนะอันเนี้ย คนที่เกิดปีม้าก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะเรา ไป พระธาตุเออไม่ใช่พระธาตุ นักษัตริย์นักษัตริย์ ถัดไปนะนักษัตริย์ถัดไป อ่าเจอละนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นแพะ แพะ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  อ๋อนะเสียงแพะ อ่าปีมะแม่นะปีแพะนะปีแพะอ่าพระธาตุประจำเกิดปีแพะนี่ก็คือพระธาตุดอยสุเทพอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับพระธาตุดอยสุเทพอันนี้ท่านก็เขียนว่าชอบทำเกาะแกะ แพะชอบมะเขือ ทำคุณจุนเจือแก่คนทั้งหลายเพราะชอบรับบาป ตาบฆ่าตัวตายทำความสบายให้แก่ทุกคนนะ อันนี้เราก็จะมาสงสงน้ำนะสาธุขอให้คนที่เกิดปีแพ้ปีมะแม่ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลสุขภาพแข็งแรงค้าขายดีสุขสันติสุขสันติสันติสุขเทินสาธุ อืม นะอ่ะเรามาดูปีปีแพะข้อเสียก็คือ ขี้เอาตัวรอดนะแพะเอาไปสังเวยบาปขี้กลัวหลบหนีอ่าชอบหลบหนีชอบอะไรต่างๆอ่าชอบโดนสังเวยบางทีตนเองไม่ได้ทำแต่ก็ ได้รับ ให้ให้ว่าตัวเองผิดนะครับโดนปรับปรำโดนปราบปรามปรับปรำนะฮะปรับปรำแพะเขาเรียกว่าแพะสังเวยนะข้อข้อดีของแพะคืออะไรก็คือกล้าถูกรับบาปให้นมแล้วก็ให้เนื้อและให้ขนนะครับแพะเนาะปีแพะต่อไปเราไปนักษัตริย์ปีถัดไปนะครับ นักษัตริย์ปีถัดไปเป็นปีลิงอ่าปีลิงปีลิงพระธาตุประจำปีเกิดที่ไหนใกล้ๆเรานี้เองก็คือพระธาตุพนมนะปีลิงพระธาตุพนมนะ ปีลิงหรือปีวอกนะฮะ พระธาตุประจำปีเกิดก็คือพระธาตุนครพนมในนี้บอกว่ามีใจมีใจเกาะกลิ้งไม่นิ่งสักคราแต่ปัญญาดีมีเชาไหวพริบชอบหยิบชอบฉวยหาใครคบด้วยจริงใจไม่มีนะอันนี้นี่ ปีปีวอกปีลิงนะปีวอกปีลิงปีลิงเนี่ยถ้าหากพูดถึงในทางจีนก็คือไตเซียฮุกโจ้นะฉีเซียงไตเซียก็คือไซอิ๋วในไซอิ๋วโอ้อันนี้สุดงอคงสุดยอดนะครับ อ่ะเรามาดู ข้อข้อเสียของของปีลิงก็คือเจ้าเล่ห์ชอบหลอกชาวบ้านขี้โลภนะอันนี้ส่วนข้อดีก็คือว่องไวนะทำอะไรก็ว่องไวนะครับอันนี้คือคือปีลิงนะครับปีลิงอ่ะอ๋อเรายังไม่ได้ ส่งน้ำส่งน้ำท่านเนาะ สาธุขอให้คนที่เกิดปีลิง แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลสุขภาพแข็งแรงค้าขายดีสุขสันติสันติสุขเทินสาธุ นะ อันที่จริงอ่ะลิงก็มีให้พูดเยอะแยะหรือว่านักษัตริย์อื่นๆก็มีให้พูดเยอะแยะนะครับแต่ว่าด้วยกาลเวลานะฮะด้วยกาลเวลา นะมีเรื่องให้เล่าเยอะแยะนะเอาละถัดไป เป็นปีไก่นะฮะปีไก่ อ่าปีไก่ปีไก่นี้พระธาตุประจำปีเกิดอยู่ที่พระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนนะครับหริภุญชัยจังหวัดลำพูนอ่ะปีไก่หรือปีละกาอ่าในนี้เขียนว่าไม่ไว้ใจใครเพราะถูกกินเนื้อไข่ก็ไม่เหลือ เป็นของจุนเจือแก่คนทั้งหลายบอกยามเวลาถึงข่าววางวายโทษช่างทำได้เชือดไก่ให้ลิงดูนะฮะ อันนี้ปีไก่นะฮะเราก็ มา ส่งน้ำเนาะสาธุ คนที่เกิดปีไก่ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลสุขภาพแข็งแรงค้าขายดีสุขสันติสุขสันติสันติสุขเทินสาธุ เนาะ ปีไก่ข้อข้อเสียนะข้อเสียของไก่คืออะไร ข้อเสียของไก่ก็คืออันธพาล จิกของก็คือขโมยนั่นเองนะอันนี้คืออข้อเสียของไก่นะส่วนข้อดีข้อดีคือขยันขันตรงเวลานะรู้หน้าที่ รู้งานรู้หน้าที่นะอันนี้ข้อดีของไก่นะไก่คนจีนเวลาเขาไหว้เจ้าก็มักจะนิยมเอาไก่ทำไมนิยมไก่เพราะไก่เวลาหากินน่ะคุยเขี่ยนะไก่เนี่ยหากินเก่งนะคนจีนก็มักนินิยมนะไหว้เจ้าก็ใช้ไก่เพราะว่าเออเป็นนิมิตหมายว่าให้เราอะค้าขายได้ดีนะฮะก็จะรวยเฮงเฮงเฮงนะ อ่ะ ปีถัดไป นะปีถัดไป ปีหมาอ่าปีหมาหรือว่าปีจอนะครับ อ่าปีหมาหรือปีจอ อันนี้นี่คนที่เกิดปีหมานะครับ หรือปีจอเนี่ยพระธาตุประจำปีเกิดนี่ก็โอ้อยู่อยู่ต่างประเทศอีกแล้วนะอันนี้อยู่ที่ประเทศอ่าอยู่ที่ประเทศพม่าเมียนมาเรานะครับอ่าพระธาตุอินแขวนนะพระธาตุอินแขวนประจำปีเกิดปีปีจอปีหมาอ่าเขาบอกว่าคนทั่วโลกบอกว่าน่ารักซื่อสัตย์หนักหนาแต่ว่าอาภัพในเวลาลับ ในเวลาหลับคนชอบขโมยชอบส่งเสียงดังแม้มีคนชังยังเรียก ยังเรียก โม โมสกนี่ โม ยังเรียกโมสกก็ก็งงง โมสกคือโมคะไม่ใช่โมสกนะอ่ะเรามาดูนี่ดีกว่า อ่าปีจอหรือปีหมาข้อเสียคือปากเสียหมาหมู่นะปากไม่ดีเขาเรียกปากหมาใช่ไหมคนปากหมาปากไม่ดีนะฮะนี่คือข้อเสียแล้วก็ชอบหมาหมู่นะครับไม่ชอบเดี่ยวๆเวลาต่อสู้ก็จะหมาหมู่อ๋อเดี๋ยวส่งน้ำก่อนส่งน้ำก่อนเนาะสาธุคนที่เกิดปีหมาก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลสุขภาพแข็งแรงค้าขายดีสุขสันติสันติสุขเทินสาธุ อืม นะ เรามาดูข้อเสียข้อดีบ้างของหมาก็คือซื่อสัตย์ภักดีนะภักดีต่อเจ้าของ อ่าแต่ไม่ภักดีต่อความดีนะภักดีต่อเจ้าของนะฮะอันนี้คนเกิดปีหมา อ่าปีหมานะครับ อ่ะต่อไป อ่าน่าจะเป็นปีสุดท้ายคือปีกุลหรือว่าปีหมูนะแต่ถ้าทางเหนืออ่าเขาก็เรียกว่าปีช้างนะฮะปีช้างนะอันนี้ อ่าปีช้าง อ่าปีหมูปีช้างพระธาตุประจำปีเกิดก็อยู่ที่พระธาตุดอยตุงอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะใครจะไปไหว้หรือไปห่มผ้าพระธาตุก็ได้เนาะอันนี้สาธุขอให้คนที่เกิดปีหมูหรือปีกุลขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลสุขภาพแข็งแรงค้าขายดีสุขสันติสุขสันติสันติสุขเทินสาธุ อ่ะคนที่เกิดปีหมูใครควรคิดดูชอบทำความดีชอบความสะดวกอยู่ได้ทุกที่สิบสองนักษัตริย์เหล่านี้ยังชอบฟังธรรมอ่าปีหมูนะปีหมู ข้อเสียของหมูก็คือไร้สาระกินไปวันๆใจดี <laughs> ใจดี ข้อเสียคือยอมเสียสละเป็นอาหารของสัตว์โลกนะอาหารของสัตว์โลกนะปีหมู เนาะอันนี้ถ้าหากถ้าพูดถึงที่จีนอ่าก็คือตือตือกล้วยไก่ <laughs> นะตือกล้วยไก่อันนี้ก็เจ้าราคะนะฮะเจ้าราคะออกลูกบ่อยออกลูกบ่อยแต่ก็เสียสละชีวิตตนเองเพื่อให้เป็นอาหารแก่ชาวโลกนะครับอ่ะทั้งทั้งสิบสองนักษัตริย์นะครับก็ได้พูดไปแล้วอ่าเป็นยังไงบ้างนะครับเราก็ไปไปคิดพิจารณานะครับเรามาสรงน้ำแล้วก็ให้ได้กุศลให้ได้ปัญญานะสาธุ